มาทำต้ม ต้มข่าผักนะคะ ต้มข่าผักค่ะ ใส่พริกลงไปแล้วนะคะ พริกเขียว ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมใหญ่นะคะ เราจะทำเป็น ต้มข่าผัก ต้มข่าเห็ดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเนื้อนะคะ เราเบาไฟก่อนนะคะ นี่นะคะมะพร้าวกระป๋องนะคะ เราไม่เอาน้ำในมะพร้าวนะคะ เราเอาแต่เนื้อมะพร้าวลงนะคะ เราก็จะเอาเนื้อเอาแต่เนื้อมะพร้าวนะคะ แล้วก็เราเอาเห็ดผึ้งลงนะคะ เห็ดผึ้งที่เราแช่ฟิตเอาไว้เนาะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้ เป็นต้มข่าเห็ดผึ้งนะคะ ไม่มีเนื้อไก่ค่ะ เราไปดูเนื้อไก่แล้วมันแบบ ยังไงอะ ไม่อยากจะซื้อ เหตุผลบางประการค่ะ เราก็เลยทำ ต้มข่าเห็ดผึ้งนะคะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งที่เราเก็บแล้วเราก็ไม่ได้ลวกค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ ที่เราเก็บมาสวยๆค่ะ เราหั่นแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตนะคะ แล้วก็เอามาต้มเราไม่มีการลวกนะคะ เห็ดผึ้งอันนี้ เป็นเห็ดผึ้งสวยงามค่ะ เราก็ต้มข่าเห็ดผึ้งนะคะ นี่ค่ะใส่ไปแล้วนะคะ เห็ดผึ้ง เดี๋ยวก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ชอบหวานใส่หวาน ชอบเค็มใส่เค็มนะคะ ชอบชูรสก็ใส่ชูรสค่ะ อันนี้ เราก็ ทำต้มข่าเห็ดผึ้งนะคะ เดี๋ยวเรารอให้ก็เดือด เพิ่มไฟไปนิดนึงนะคะ มะพร้าวก็กระป๋องนะคะ แบบนี้ค่ะ น้ำเราไม่เอานะคะ เราจะเอาแต่เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อค่ะ ใส่ลงไปเนาะ แต่ มะพร้าวกระป๋องอันนี้จะมีน้ำปนมานะคะ ไม่ใช่หัวกะทินะคะ เป็นมะพร้าวค่ะ เป็นมะพร้าวที่มีน้ำปนมาเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดเนาะ แล้วเรายังไม่ได้ใส่เกลือนะคะ เราน้ำปลาไม่มีนะคะ วันนี้ มีแต่น้ำปลาทำเอง แต่ก็ยังเดี๋ยวจะวันหลังจะให้ดูนะคะ เราก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ ก็เราจะใช้เกลือใช้เกลือแทนนะคะ อันนี้ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ เป็นเกลือ เราจะทำอาหารด้วยเกลือนะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวรอให้เดือดเราก็จะใส่ มะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เกลือค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดเราก็ จะใส่มะเขือเทศ เราจะไม่ใส่ทั้งลูกนะคะ นี่ค่ะ เราจะหั่นนะคะ เพื่อให้น้ำเปรี้ยวๆออกมานะคะ เราไม่มีมะขาม เราไม่มีมะนาวค่ะ มันก็จะใส่อย่างอื่นแทนได้ที่จะออกเปรี้ยวๆนะคะ เราก็เลยต้องผ่า มะเขือเทศออกมาแบบนี้นะคะ วันนี้กลับบ้านมาทำกับข้าวทานข้าวเสร็จนะคะ ก็ เหมือนกับเหมือนกับจะเป็นหวัดเนาะเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ระบาดอีกแล้วนะคะ ทางนี้ก็ประกาศให้ไปฉีดวัคซีนแล้วก็มีคนติดแล้วนะคะ ก็เราก็ยังไม่ได้ อ่าจองเวลาเราจองไปฉีดแต่วัคซีน ไข้หวัดใหญ่ นี่ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนนี่เราคงเป็นหวัดไปแล้วนะเพราะดูอาการแล้วมันครึมครึมเครือเครือยังไงก็ไม่รู้พอเราทำงานกับเด็กกับคนเยอะเนาะเจอผู้คนเยอะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามารอให้เขาเดือดนะคะ ตอนนี้ก็เดือดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วนะคะเราก็ใส่มะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เราใส่มะเขือเทศถ้าเราอยากเปรี้ยวเราก็หามะนาวมาใส่ถ้าเราอยากนั่นก็ใส่ น้ำส้มสายชูแทนได้ถ้าเกิดไม่มีนะคะเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วค่ะ ต้มข่าเห็ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ มาทานอาหารเพื่อสุขภาพกันนะคะเดี๋ยวเราลดไฟนะคะ เพราะว่าเขาสุกแล้วเนาะเราก็ปิดไฟไปเลยค่ะ ก็ตามนี้นะคะเราไม่มีข่าค่ะแต่ว่า ต้มข่าเห็ด ต้มตะไคร้เห็ดก็ได้ค่ะนี่ค่ะ น้ำข้นๆน่าทานนะคะเห็ดเห็ดผึ้งนะคะ อืมอร่อยมาก เห็ด ต้มเห็ดผึ้งค่ะนี่ค่ะมะเขือเทศของเรางามๆนะคะ ต้มเห็ดผึ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ต้มตะไคร้เห็ดผึ้งต้มข่าเห็ดผึ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง นี่นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ นี่นะคะต้มข่าเห็ดผึ้งค่ะขอบคุณมากค่ะที่ตามรับชมนะคะ